สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปแล้วก็ชวนคุยการ์ตูนบลูล็อคตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าบทบาทดารานำเนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกมากๆเลยนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วยูคิมิยะที่มีเจตจำนงอย่างแรงกล้าที่จะต้องการเป็นดารานำของการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ทำการแย่งบอลจากอิซางิเลี้ยงฝ่าเข้าไปเพื่อที่จะทำประตูด้วยตัวคนเดียวประตูที่เต็มไปด้วยความสุดแสนจะแฟนตาซีสุดท้ายก็ถูกป้องกันไว้ได้โดยคริสปินมาสเตอร์ของทีมแมนชายซิตี้ อิซางิได้พยายามเข้าไปปรับความเข้าใจกับยูคิมิยะแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าทั้งสองคนก็กลับมาทะเลาะกันเหมือนเดิมเพราะว่าจุดมุ่งหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันและเรื่องราวของตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็เปิดฉากขึ้นหลังจากที่เกิดการโต้เถียงระหว่างอิซางิและยูคิมิยะอิซางิหันหลังเดินกลับไปเพื่อที่จะประจำที่ของตัวเองแต่ระหว่างที่กำลังเดินอยู่คำพูดของยูคิมิยะก็เข้ามารบกวนจิตใจของอิซางิคำพูดที่ว่าตัวของอิซางิแล้วก็ไกเซอร์มีความคล้ายคลึงกันบางอย่างจนเหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเพียงแต่รูปร่างหน้าตาภายนอกไม่เหมือนกันเท่านั้นอิซางิเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาที่ตัวเองมีส่วนคล้ายกับไกเซอร์คนที่เขาเกลียดขี้หน้าแบบสุดๆณปัจจุบันเกมเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งบัสตาร์ดมึนเช่นเป็นฝ่ายทุ่มบอลกริมทุ่มบอลให้กับเนสขณะที่การแข่งขันดำเนินต่ออิซางิกลับคิดหาเหตุผลว่าเพราะเหตุใดทำไมตัวอิซางิและยูคิมิยะถึงไม่สามารถเข้าใจกันได้ทำไมยูคิมิยะถึงปฏิเสธแผนการที่อิซางิเสนอไป ทั้งๆที่แผนการนี้เป็นแผนการที่มีประโยชน์ต่อพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างมากอิซางิพยายามที่จะหยุดความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองลงเพื่อที่จะกลับมามีสมาธิกับเกมการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าแต่ราวกับว่าณเวลานี้ความคิดของอิซางิกำลังแล่นถึงขีดสุดไม่สามารถหยุดได้แล้วในตอนนี้อิซางิตระหนักดีว่าแผนการที่จะให้ยูคิมิยะเล่นร่วมกันกับเขาเพื่อทำประตูไม่มีทางเป็นไปได้เลยนั่นเป็นเพราะว่าความต้องการของยูคิมิยะต้องการที่จะเป็นดารานำของการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ด้วยการทำประตูด้วยตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่พึ่งพาใคร แล้วพออิซางินึกถึงคำว่าดารานำก็ทำให้นึกถึงคำพูดของนางิหลังจากที่นางิสามารถดวลเอาชนะอิซางิและไกเซอร์ได้ในตอนที่ยิงเสมอสองประตูต่อสองซึ่งเพลย์การเล่นนั้นนะครับเป็นเพลย์การเล่นที่เหลือเชื่อมากแบบสุดๆนางิบอกว่าการที่สามารถเอาชนะอิซางิได้ความรู้สึกของชัยชนะในครั้งนี้ราวกับว่าตัวนางิได้กลายเป็นดารานำที่โดดเด่นสุดๆของโลกไปเลยอิซางิรับรู้ได้ถึงจิ๊กซอว์ที่สำคัญบางอย่างทั้งยูคิมิยะแล้วก็นางิต่างก็มีแรงขับเคลื่อนบางอย่างที่เหมือนกันนั่นคือความต้องการเป็นดารานำนั่นเอง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้นางิสามารถแสดงเพลย์การเล่นที่น่าเหลือเชื่อและเต็มไปด้วยสมาธิอย่างถึงขีดสุดจนสามารถที่จะเอาชนะอิซางิแล้วก็ไกเซอร์ได้พร้อมๆกันในทีเดียวมันคือการเชื่อมั่นว่าตัวเองคือดารานำและพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะบรรลุบทบาทดารานำที่ตัวเองปรารถนาใช่แล้วมันคือความรู้สึกของ Egocentrism หรือการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้นั่นเอง ภาพตัดกลับมาที่การแข่งขันยูคิมิยะยังคงพยายามทำตามความปรารถนาที่ต้องการจะเป็นดารานำของตัวเองทำการแย่งบอลจากเนทเพื่อที่จะทำประตูให้ได้จนไกเซอร์ที่เห็นเหตุการณ์ก็ยังอดหงุดหงิดกับการกระทำของยูคิมิยะไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ไกเซอร์ต้องการก็คือต้องการให้เนทและผู้เล่นคนอื่นๆทำการเล่นเพื่อสนับสนุนให้เขาได้กลายเป็นตัวเด่นของการแข่งขันครั้งนี้ยูคิมิยะลากบอลขึ้นมาและคนที่เข้ามาหยุดยูคิมิยะไว้ได้ก็คือเลโอการกระทำของนายนี่มันสะเพร่าจริงๆเลยนะยูคิตอนนี้กลายเป็นว่ารอบๆของตัวนายมีแต่ศัตรูทั้งนั้นเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าจอมเลี้ยงผู้โดดเดี่ยวเลโอผู้ทักทายยูคิมิยะก่อนที่ทั้งสองจะเข้าดวลกันอิซางิที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าณเวลานี้เลโอมีระดับสมาธิที่สูงมากการเล่นของเลโอที่ยกระดับขึ้นมาไม่ใช่เพียงแค่การส่งบอลให้กับนางิเท่านั้น แต่เลโอน่าจะต้องถูกผลักดันด้วยแรงขับของ Egocentrism การเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกด้วยแน่ๆบทบาทดารานำที่เลโอต้องการก็คือการสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้นางิได้กลายเป็นนักเตะกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกและข้อสรุปที่อิซางิได้ก็คือความรู้สึกของการมี Egocentrism หรือการเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้คือสิ่งที่เปิดให้เข้าสู่สภาวะ flow การเล่นที่มีสมาธิขั้นสุดได้การแข่งขันก็เหมือนกับโรงละครขนาดใหญ่ที่มีตัวละครมากมายที่ต่างก็คิดว่าตัวเองคือตัวเอกของละครเรื่องนี้กันทั้งนั้นบทบาทดารานำไม่จำเป็นต้องเป็นการทำประตูเพียงอย่างเดียวเท่านั้นการต้องการเป็นดารานำด้วยการส่งแบบที่เลโอต้องการก็เป็นบทดารานำเช่นกัน ทุกคนต่างก็มีบทดารานำที่ตัวเองเขียนไว้กันทั้งนั้นพอคิดได้แบบนั้นก็ทำให้อิซางิได้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขากับยูคิมิยะถึงไปด้วยกันไม่ได้นั่นเป็นเพราะว่าความรู้สึก Egocentrism การเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกของทั้งสองคนบทละครทั้งสองถูกเขียนทับบทละครอีกคนหนึ่ง อิซางิรับรู้ได้ถึงความคิดตื้นเขินที่ไม่ระวังของตนเองที่เผลอไปใช้ให้ยูคิมิยะแสดงเป็นตัวประกอบในบทละครของตัวเองซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้อิซางิรับรู้ได้แล้วไม่สำคัญว่าใครจะถูกจะผิดเพราะถ้าอิซางิและยูคิมิยะไม่แสดงความเป็นตัวเองทั้งสองคนจะไม่สามารถสร้างประตูใหม่ได้แน่ๆจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่ของอิซางิในแมตช์นี้ก็คือ Egocentrism การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวมากๆแต่อิซางิลืมนึกไป ว่าตลอดมาสิ่งที่อิซางิได้รับประสบการณ์จากโปรเจกต์บลูล็อคก็คือการที่ได้ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นที่ต่างก็มีอีโก้เฉพาะตัวของตัวเองกันทั้งนั้น ทั้งซาเอะ ริน บาโล และบาจิระ ทุกคนก็มีอีโก้ของตัวเอง มีเพียงแค่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกเท่านั้นถึงจะมี egoist ความทะนงตัวในระดับสูงสิงสถิตอยู่ และจะทำให้คนคนนั้นก้าวข้ามขีดจำกัดบางอย่างไปอีกขั้นหนึ่ง และสิ่งที่อิซางิจะทำก็คือการใช้ความสามารถของ Meta Vision ความสามารถที่ทำให้อิซางิรับรู้ความเคลื่อนไหวของผู้เล่นทั้งหมดในสนามแบบภาพสี่มิติ รวมกับความเข้าใจเรื่อง Egocentrism ของแต่ละคนมาเป็นอาวุธใหม่ของตัวเอง พูดง่ายๆก็คืออิซางิจะไม่ได้อ่านแค่การเคลื่อนไหวเท่านั้น แต่จะตีความทำความเข้าใจลึกลงไปถึงบทละครที่แต่ละคนเขียนขึ้นมาเลย ตัดกลับมาที่สถานการณ์ในสนามเลโอที่เข้าสู่สภาวะสมาธิ สามารถดวลเอาชนะยูคิมิยะไปได้ และตอนนี้เวลาของ Star Chain System ก็กำลังจะหมดเวลาแล้ว เหลือเพียงอีกแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น อิงาราชิกำลังสงสัยอยู่ว่าถ้าเวลาหมด สาม นาที มาสเตอร์ของแต่ละทีมจะต้องออกสนามเลยทันทีหรือไม่ หรือต้องรอให้บอลตายก่อนถึงค่อยออก ไลจินที่กำลังเชียร์อยู่ก็บอกกับอิงาราชิไปว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้หรอกเจ้าตัวสำรอง อิงาราชิที่ได้ยินก็เลยตอบโต้กลับไปว่าแกเองก็ตัวสำรองเหมือนกันนั่นแหละเฟ้ย แล้วทั้งสองคนก็ทะเลาะกัน ในสนามเลโอที่สามารถเลียนแบบความสามารถ Meta Vision ได้ ก็รู้สึกถึงความมั่นใจบางอย่าง ว่าด้วยสภาวะนี้เขาสามารถจบเกมได้แน่ๆ เลโอรับรู้ได้ว่าความคิดและการเคลื่อนไหวของเขาเฉียบแหลมมากยิ่งขึ้นจนน่าประหลาดใจ สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของผู้คนในบริเวณรอบๆได้ดียิ่งขึ้น รู้ว่าคริสกำลังวิ่ง sprint ขึ้นไปข้างๆ รู้ว่าตำแหน่งของอากิก็ดีมากๆ ตำแหน่งที่งิจิริอยู่ก็เป็นทางเลือกที่ดีด้วยเช่นกัน แต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวเบี้ย เพราะสิ่งที่เลโอเลือกก็คือสมบัติของเขา นางิเซชิโร่ที่กำลังวิ่งนำอยู่ด้านหน้า ในขณะที่อิซางิก็กำลังวิ่งไล่ตามทั้งหมดมาอยู่ห่างๆ และเรื่องราวของตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็จบลงเป็นตอนที่สนุกมากๆเลยนะครับ สำหรับคำว่า Egocentrism ในตอนนี้ ผมขออนุญาตใช้คำว่าการเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่าฉบับลิขสิทธิ์จะแปลออกมาว่าอะไร อาจจะมีคำที่สื่อความหมายดีกว่านี้ก็ได้ แต่ตอนนี้นะครับเอาแบบนี้ไปก่อน จากการที่ผมลองค้นหาข้อมูลมาคำว่า Egocentrism มันคืออารมณ์ที่คนเราทุกคนก็มี ทุกคนต่างก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่ารูปแบบการกระทำภายนอกของเรา ที่แสดงออกต่อคนรอบๆข้างทำให้ดูเผินๆแล้ว เหมือนกับว่าเราทำเพื่อคนอื่น แต่ความเป็นจริงแล้วการกระทำเพื่อคนอื่นนั้นมีเป้าหมาย โดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ถ้าจากการตีความของผมมันก็คือการมีผลประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการจะไปให้ถึงจุดนั้นของแต่ละคน มันจะต้องมีกระบวนการบางอย่างที่แตกต่างกัน ที่จริงการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็เหมือนกับการ์ตูนฟุตบอลแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเต็มไปด้วยปรัชญาเช่นกันอ่านเอาสนุกเฉยๆผมว่าก็สนุกแล้วแต่ถ้าอ่านแบบตีความด้วยก็คงยิ่งสนุกไปกันใหญ่โดยเฉพาะมุมมองของกีฬาฟุตบอลที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีความเป็นตัวเองสูงการที่จะหาจุดลงตัวของทั้งหมดได้ผมคิดว่าคือสิ่งที่การ์ตูนเรื่องบลูล็อคพยายามจะสื่อมันออกมา มันคือโลกของมืออาชีพที่ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแต่ในขณะเดียวกันเป้าหมายร่วมก็ต้องไปด้วยไม่ใช่โลกที่ใครจะมาออกคำสั่งให้ใครทำตามได้ง่ายๆถ้าใครนะครับเคยอยู่ในสังคมการทำงานน่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีและสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ